สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเรามีรถตู้มาชี้เป้ากันเช่นเคยครับ วันนี้เป็น Toyota Hiace ครับเป็นรถปี 1992 ครับคันนี้ รายละเอียดเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่อง 2,000 นะครับนะ 2.0 ครับเครื่องเดิมครับ แล้วก็คันนี้เอกสารเจ้าของบอก ครบพร้อมโอนครับนะเครื่องก็ยังใช้ดีครับเกียร์ยังดีนะครับนะช่วงล่างดี รถคันนี้อยู่แถววังทองนะครับนะ ริเวอร์พาร์คครับซอย 10 นะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อไปได้เลยผ่านลิงก์ Facebook เจ้าของรถด้านล่างคลิปนะครับนะมีเบอร์โทรให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนราคาคันนี้ผู้ขายตั้งไว้ที่ 55,000 บาทนะครับนะใครสนใจก็แนะนำให้ไปดูตัวจริงกันด้วยครับไปลองขับลอง test ดูเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับ คันนี้ด้านหลังนี้ก็มีเบาะให้ค่อนข้างจะครบเลยนะครับนะราคาถือว่าไม่แรงครับ แต่สุดท้ายแล้วก็แนะนำให้ไปดูตัวจริงนั่นแหละครับนะเพื่อไปเช็คความ ละเอียดเรียบร้อยครับเพราะว่ารถเก่าใช้แล้วนี่บางครั้งมันก็ต้องมีจุดที่จะต้องดูแลซ่อมบำรุงกันไปครับตามอายุการใช้งานครับนะรับได้ก็จัดกันไปครับ ทางช่องเจอก็นำมาชี้เป้าให้ครับ โอเคแล้วคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ